ท่านซุ้มพี่น้องท่านซุ้มท่านซุ้มกินแล้วเนาะ ท่านซุ้ม สบายดีทุกคนมื้อนี้ บ่าว SAKDA กสิพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศงานบุญช่วงเฮืออยู่บ้านสะเมียเมืองวาปีแขวงสาละวันฝั่งที่เฮาอยู่ก็สิเป็นฝั่งบ้านสะเมียเนาะ อีกฝั่งก็สิเป็นบ้านแกงกุมื้อนี้เฮามากับ บ่าวปามสบายดีบ่าวปาม
บ่สบายดีได้เจ็บคอ
มื้อนี้เพิ่นสิอายๆกล้องจักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ เอา เอาเบิ่งบรรยากาศการช่วงเฮือ อยู่บ้านสะเมียเมืองวาปีแขวงสาละวันเลยพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองโมงกว่าๆเนาะ การแข่งนี่ก็สิแข่งในรอบแรกเด้อพี่น้องเพราะว่าสิมาถ่ายรอบชิงชนะเลิศ ในรอบแรกเนาะส่วนว่าตอนเช้าเราบ่ได้มานี่ก็คือบรรยากาศ งานบุญช่วงเฮือเนาะ นี่ก็สิเป็นแม่น้ำเซโดน เป็น บรรดากองเชียร์ของบ้านต่างๆเนาะบ่ว่าสิเป็นสะเมียหรือเขตบ้านใกล้เคียงเนาะ
ใช้เหือมันแม่นเด้
ฝั่งนั้นก็จะเป็นพามไส้เนาะ แล้วก็จะมีตากล้องหยังอยู่แถวนั้นเนาะ แม่นเบิดเนาะแถวนั้น บรรดากองเชียร์เพิ่นลงมาเชียร์อยู่นี่ จุดที่เราอยู่ก็เป็นจุดที่ว่าเป็นเส้นไส้หรือว่าปามไส้เรือ สีเขียวๆนั่นเป็นของบ้านสะเมียเนาะซึ่งซึ่งตกรอบไปแล้ว แต่ก็ถ้าลุ้นงานหน้าเนาะเพราะว่างานนี้ สละสิทธิ์ถือว่าบ่ได้แชมป์แล้วงานนี้
บ้านกูกำลังนิดๆอยู่แล้วนะเออเป็นตอนนิดๆพี่น้องนะเออกำลังฟ้าสายบ้างไฟพี่น้องบ้านกูเฮาเนาะขอเสียงพี่น้องบ้านกูนะพี่น้อง อ่าต่อความใส
อ่าระวังเรือสองบ้านบ้านแกงโค้งและบ้านเล่าบ้านพี่เมืองรองบ้านโตเมืองรองนอกกระโกงข้อหอมแก้มกันมาน้องมาให้ป้าให้เทียมกันว่าเอาเธอนี่มันเป็นบ้านสามัคคีเป็นว่าน้องไผบ่ได้ก็บ่ว่าไผได้ก็บ่ว่าน้องไม่ได้ก็คู่ซี่สูสีกันระวังเรือสองบ้านน้องบ่ให้ทีมให้ป้ากันเพิ่นว่าค่อยๆค่อยๆกันมามาแกเครื่องมาแกเครื่องแกเครื่องมามาเข้าซะเครื่องมาแล้วเครื่องมามาแกเครื่องมาแกเครื่องมา แกเครื่อง
แกเครื่องมาแกเครื่องมา พี่น้องเป็นว่าเสื้อเสื้อ ขอเดินไฟ ขอเสียงตัดสินจากอนุกรรมการ พี่น้องบ้านเราเนาะ ขอเวลาอีกสองนาทีอ่า อ่าพี่น้องบ้านเจอเวลาเราฟังเอาโอ้ยพี่น้อง
คู่นี้จะเป็นบ้านแกงกุกับบ้านด้านซุ่มเนาะ บ้านด้านซุ่มอยู่ฝั่งแกงกุส่วนบ้านแกงกุอยู่ฝั่งสะเมีย ทารุ่นทาเสียน้ำกันพี่น้อง
ไปว่าก็ไปแล้วพี่น้องเนาะยังไม่ต้อง เออรับใช้พี่น้องเนาะอาจารย์พี่น้องเนาะขอเสียงพี่น้องบ้านโคและพี่น้อง
โอ้ตัดซุ่มเด้งมาแล้ว
อาญาองค์ประมาณใช้
ตัดซุ่มคอยดึงมาแล้ว ตัดซุ่มคอยเลี้ยงมา
ตอนนี้
ตอนนี้ตันซุ่มกำลัง เดินว่าเต้งมาแล้วเนาะ ค่อยๆเลี้ยงมาเพราะว่าช่วงนี้กำลังพรแห้ง บ่ให้กินขาดหลายมาได้ก็ได้เนาะ ตันซุ่มถือว่าอยู่ใน นานำที่ดีเนาะ นานำทางฝั่งแกงกุจะเป็น นานำที่ว่าค่อนข้างดีเนาะบ่ติดเวิร์นคือฝั่งสะเมีย เพื่อลำใดที่อยู่ฝั่งสะเมียก็ ถือว่าโศกหายไปเนาะ
พี่น้องเนาะเออเออตอนนี้มาตัดสูงก็ยังเออ เออถูกเป็นของเรือพี่น้องเนาะเออสุสีพี่กันบ้านนอกยังอีกสามร้อยเมตรพี่น้องอย่าจะไปเนาะเออเอาเรือกันไว้ เอาว่าตัดสูงก็มาตัดสูงพี่น้องเนาะ เออ
รอบนี้ตัดซุ้มถือว่ากินแบบงามๆเลยเนาะกินง่ายๆเลย ตัดซุ้มกิน หายเนาะ โอ้ตัดซุ้มนี่ กินอย่าง บ่ต้องสงสัยเลยเนาะเครื่องล่ำเหือพี่น้อง แกงกุใส่เสื้อสีขาวเนาะตันซุ้มเสื้อสีแดง ตามคาดวะ
ผ่านพิษ
เอาขอเสียงตัดสินของอนุกรรมการ
ตัดซุ่มคอย
บ้านกันคูบ้านมาข้าดำอยู่ตรงนั้นเสมียนะพี่น้องเออเป็นมือไผ่เป็นไผ่พี่น้องเนาะอ่าหัวคุกกี้สุสี ขึ้นมาพี่น้องเนาะเออเต็มที่พี่น้องบ้านแก้วเมืองดอกบ้านพี่เมืองนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเฮากันมาพี่น้องเออแต่กระยาสูบกันไปเรื่อยๆเอายอมกันพี่น้องเอ้ย
อ้าวคู่นี้ตั้นซุ้มอยู่ฝั่งแกงคุ
ใครนะพี่น้องตายบ่ตายยังกิน
บางค่านำอยู่ฝั่งเสมียเนาะมาเบิ่งนำกันว่า
อาจารย์สมบูรณ์กับอาจารย์หนาเนาะโอ้โหไปไปไปพี่น้องเออ
เพื่อฝั่งใดสิชนะ ตอนนี้กำลังเข้าโค้งเนาะพี่น้องเนาะ
เชื่อเชื่อเอาไปแล้วพี่น้อง ขอเชียร์ขอกำลังใจพี่น้องขอเสียงเชียร์นะ นี่แหละพี่น้องเออ สุขอยู่มันสมมันคือเก่าพวกเราความคือเราเห็นแม่เฒ่าเธอเดียวพวกเราเออ พี่น้องพี่น้องเออกอดข้อหอมแก้มกันมาระวังตัดสมกับการนำเอาบ้านพี่เมืองนอกบ้านแก้วเมืองดอกแต่กระยาพี่น้องบอกทีมบอกตาก็เอาเรื่องกันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ ด้านสมมีเกียรติจะได้พี่น้องด้านสมมีเกียรติจะได้
คู่นี้คู่ซิ่งที่หนึ่งเนาะพี่น้องเด้อ
ตามมาเนาะเออน้ำกันมากันนำเฮาเนาะมาก้าวกันเคาะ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 พี่น้องเนาะเออไปจะถึงเราใช้อีกประมาณอีกห้าร้อยเมตรพี่น้องเนาะขอเสียงนะพี่น้องขอเสียงนะ ระวังการสูงกับบังคับเฮาอยู่กับที่เนาะว่ามีกีฬาเนาะ การสูงเฮา การสูงเฮาไป เออ มาได้มาที่มาไปแล้วไปแล้วพี่น้อง การสูงกับไปใส่
ท่านซุ้มพี่น้องท่านซุ้มท่านซุ้มกินแล้วเนาะ ท่านซุ้ม กินแบบงามๆเลยเนาะ คือว่าท่านซุ้มได้แชมป์ในสนามนี้
ผลการแข่งขันที่หนึ่งแม่น บ้านตันสุมเนาะ ที่สองบ้านบางคา นี่คือ ผลการแข่งขันอยู่สนามสะเมียะ แล้วก็ ได้เวลาเมือแล้วเนาะ นี่คือบรรยากาศ การเลิก จากการแข่งเรือเนาะ ผู้คนก็ หลายพอสมควรพี่น้อง คลิปหน้าเราสิไปถ่ายอยู่งานเมืองวาปี